Liverpool เตรียมทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรจำนวนกว่า 80 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าที่ถึงนี้ โคนาเต้เปิดใจถึงแฟนไดหลังได้ย้ายมาค้าแข้งร่วมกับทีม Liverpool แมกกาชี้แดนกลาง Liverpool ยังแน่นแม้จะไม่ซื้อแข้งหน้าใหม่เข้ามาแทนชินี่ไวดุมก็ตามทีนะ อดีตทางกุนซือราชบุรีเผยการไป Liverpool ถือเป็นการย้ายทีมที่เลวร้ายสำหรับตนเอง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยมีการรายงานล่าสุดจากทาง Liverpool เอ็กโคระบุมาว่าสโมสร Liverpool เตรียมทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรจำนวนกว่า 80 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมซุปตาของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าหลังจากที่ทางเจเก้นคล็อปประทับใจฝีเท้าของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากและตอนนี้นักเตะรายนี้ก็ได้แจ้งเกิดเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งเด่นสุดในยุโรปเป็นที่เรียบร้อยหลังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยปี 2021 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยทางเจเก้นคล็อปนั้นก็ยอมรับมาว่าตัวเขา ชื่นชอบในฝีเท้าของนักเตะรายนี้เป็นเวลานานแล้วและติดตามดูพัฒนาการของเขามาตั้งแต่อายุ 16 ปีและในเวลานั้น Liverpool เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจในตัวของเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมเช่นเดียวกับทีมอื่นๆแต่ในตอนนั้นตัวนักเตะเองก็เลือกจะย้ายออกจากทางเบลลิงแฮมไปซบทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ราคา 25 ล้านปอนด์ในปี 2020 ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากที่ทาง Liverpool นั้นหวังจะไปดีลนี้และจากการที่ในเวลานี้จูดเบลลิงแฮมนักเตะกองกลางวัย 18 ปีรายนี้ของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามารถแจ้งเกิดเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้สำเร็จทำให้การย้ายทีมของตัวเขาในครั้งหน้านั้นจะต้องเป็นการย้ายทีมที่มีมูลค่ามหาศาลอย่างแน่นอนตามผลงานนักเตะแม้ว่าตัวนักเตะเองชาวอังกฤษรายนี้จะเพิ่งค้าแข่งกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้เพียงแค่ 2 เดือนก็ตามทีนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นทาง Liverpool ก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่ในเดี๋ยวนี้และได้เตรียมเงินจำนวนกว่า 80 ล้านปอนด์สำหรับเป็นค่าตัวของจูดเบลลิงแฮมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่จริงจังของ Liverpool ในรายการหน้าตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค ทางด้านของทางจอร์แดนฮันเดอร์สันที่มีโอกาสใกล้ชิดกับทางจูดเบลลิงแฮมในแคมป์เก็บตัวทีมชาติในช่วงที่ผ่านมาถือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะต้องทำให้กองกลางดาวรุ่งรายนี้ยอมย้ายเข้าร่วมทีม Liverpool นั่นก็เป็นเพราะจูดเบลลิงแฮมมีความเคารพในตนเองของทางจอร์แดนฮันเดอร์สันเป็นอย่างมากฐานะไอดอลของเขาและการโน้มน้าวใจของจอร์แดนฮันเดอร์สันอาจจะเป็นอีกสาเหตุหลักที่ทาง Liverpool จะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้ โดยทางจอร์แดน แฮนเดอร์สันนั้นก็ได้กล่าวชื่นชมนักเตะรายนี้นะฮะว่าเจ้าหนูจูด เบลลิงแฮมรายนี้เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในทีมชาติอังกฤษแม้ว่าเขาจะอายุน้อยแต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะที่ยอดเยี่ยมทั้งในและก็นอกสนามคุณสามารถเห็นได้ว่าเขากระหายชัยชนะมากแค่ไหนและเขาต้องการจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับแนวหน้าของยุโรปให้จงได้และที่ผ่านมาตัวผมก็พยายามแนะนำเรื่องราวต่างๆให้กับตัวเขาเพราะผมทำได้และเขาจะจำสิ่งต่างๆมากมายได้อย่างรวดเร็วและผมก็ได้ยินเขาเคยพูดว่าการที่เขาเบอร์เตะรุ่นพี่ที่ดีๆอยู่รอบตัวเขานั้นมันเหมือนครอบครัวและทำให้เขาพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็วซึ่งผมก็ยกย่องในความคิดนี้ของเขาว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ผมดูเขาที่ดอร์ทมุนด์นั้นและก็วิธีการเล่นของเขานั้นยอดเยี่ยมมากและถ้าได้เขามาร่วมทีม Liverpool มันถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะเขาเป็นนักเตะที่สามารถสนับสนุนกองหน้าในสามประสานของทีมได้เป็นอย่างดีและสามารถยกระดับ Liverpool ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกหลายปีข้างหน้าและตอนนี้เขาก็เป็นเป้าหมายที่โปรดปรานของเจเกนคล็อปไปเสียแล้ว อิบราฮิมา โกนาเต้ปราการหลังใหม่ป้ายแดงของทาง Liverpool ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงลูกทีมที่มีต่อทางเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กระดับโลกผู้เป็นหัวใจหลักในเกมรับของทางทัพหงส์แดง Liverpool ในชุดปัจจุบันนี้ โดยฟันไดนั้นเป็นนักฟุตบอลที่เก่งจนน่าเหลือเชื่อที่สุดเลยหลังได้ฝึกซ้อมร่วมกับกันมาตั้งแต่ช่วง pre-season นะฮะซึ่งตอนนี้ผมอดใจแทบจะไม่ไหวที่ได้ลงสนามเคียงข้างเขาแล้วนะแน่นอนว่าจะมีอะไรดีๆมากมายให้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกเยอะผ่านการแข่งขันจริงอดีตแข้งไลป์ซิกคนนี้ก็ได้กล่าวกับทางไฮเปอร์บีส และจากที่ติดตามฟอร์มการเล่นของเขามานานหลายปีจนกระทั่งได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอยู่ณปัจจุบันนี้ผมกล้ายืนยันได้เลยว่าเขาคือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดของโลก 100% ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุดU21 ปีย้ายจากทางแอร์เบไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาอยู่กับทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์ด้วยมูลค่าประมาณราว 36 ล้านปอนด์ซึ่งเขายืนยันแล้วว่ามันเป็นดีลที่เกิดขึ้นได้เร็วมากจนตัวเขาเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันตอนที่มีข่าวออกมา Liverpool ก็ติดต่อขอซื้อตัวผมจากทางไลป์ซิกอย่างเป็นทางการแล้วผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องจริงขนาดพี่ชายที่เป็นคนบอกก็ไม่เชื่อเพราะนึกเขาว่าอำเล่นเท่านั้นแต่หลังจากนั้นไม่นานทางเจเกนคล็อปก็โทรศัพท์มาคุยด้วยตนเองผมจึงรู้มาว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงโคตรๆแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์มากที่สุดในชีวิตเลยทีเดียวนะ สตีฟ แม็กมานามานตำนานปีกจอมเลื้อยของทาง Liverpool ยืนยันมาว่าแผงมิดฟิลด์ของทัพหงส์แดง Liverpool ชุดปัจจุบันนั้นยังคงแข็งแกร่งแน่นปึกเหมือนเดิมแม้จะไม่ได้ซื้อแข้งใหม่มาทดแทนจินนี่ไวดุมที่เพิ่งย้ายออกทีมออกไปก็ตามที โดยกูรูหลายท่านรวมถึงแฟนบอล Liverpool ส่วนหนึ่งก็กังวลจนตื่นตัวมาว่าแผงมิดฟิลด์ของเรานั้นอ่อนยวบลงกว่าเดิมหลายเท่าตัวเพราะไม่ได้ซื้อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาทดแทนจินนี่ไวดุมแต่ด้วยความสัตย์จริงผมเนี่ยไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรเลยสำหรับทีมชุดปัจจุบันแม็กกาได้กล่าวอย่าลืมนะว่าเรานั้นยังมีติโก้อัลคันตารายืนเป็นตัวจริงเคียงข้างกับทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันและก็ฟาบินโย ขณะที่ตัวเลือกอื่นๆอย่างทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลน นาบีเกตา เคอร์ติสโจนก็ standby พร้อมให้เรียกใช้งานอยู่เสมอสำคัญคือฤดูกาลนี้เราได้ดาวรุ่งอย่างทางเฮวี่เอเรียสเข้ามาเพิ่มอีกคน ซึ่งผลงานของเขาในช่วงแรกถือว่าเอาเรื่องพอสมควรนะฮะ และจะน่าจะพัฒนาขึ้นไปเป็นตัวท็อปได้ในเร็ววันนี้ โดยเขาจะบอกว่าเมื่อเรามีตัวจริง 3 คน รวมกับตัวสำรองที่สลับสับเปลี่ยนกันลงมาเล่นอีก 4 คน คำถามคือเราจำเป็นต้องซื้อเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ต้องมีเยอะแค่ไหน พวกคุณถึงจะอุ่นใจ Liverpool ณปัจจุบันมีผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์มากเพียงพอแล้วสำหรับการแข่งขันในซีซั่นนี้จริงๆใช่ไหม สตีฟแม็กก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ อดีตกุนซือราชบุรีมิตรผล FC เผยมาว่าการย้ายไปร่วมทีม Liverpool ของเขานั้นจากทางมิดเดิลสโบรเมื่อ 21 ปีก่อน ถือว่าเป็นการย้ายทีมแบบที่เลวร้ายสำหรับเขาเลยนะ โดยถ้าพูดถึงการย้ายทีมของทาง Liverpool ที่ไม่คุ้มค่ากับความยุ่งยาก หลายคนอาจจะนึกถึงคริสเตียนซีเก้จากมิดเดิลสโบรในปี 2000 มันร้ายแรงขนาดไหน ลองถามตนเองก็ได้ มันเป็นเรื่องวุ่นวายมากๆเลยนะ แต่ผมเนี่ยไม่ชอบมันเลยชีเก้ได้กล่าวเมื่อปี 2017 มันเป็นเวลาที่เลวร้ายสำหรับผม ผมไม่ค่อยพูดถึงการย้ายทีมในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก ผมไม่รู้จริงๆนะว่าเกิดอะไรกันขึ้น ทุกคนต่อสู้และก็โทษกันและกัน และผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ในขณะที่คนเบื้องหลังกำลังพูดคุยกัน และพยายามจะให้ผมเซ็นสัญญากับทาง Liverpool แต่ผมไม่เป็นแบบนั้น ผมอยากจะบอกว่าโอเค ถ้าผมไปไม่ได้ผมก็จะอยู่ต่อ มันส่งผลกระทบกับผมมากเลยนะ เพราะมีคำถามเกิดขึ้นเสมอ และผู้คนจากทางมิดเดิลสโบรก็ไม่ happy ซึ่งผมก็เข้าใจ ผมตัดสินใจผิด และเวลาก็ผ่านไปถึง 21 ปี ไปไวเหมือนโกหกนับตั้งแต่ที่ทางชิเก้ประเดิมสนาม ให้กับทาง Liverpool ในเกมเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 3-2 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยเขาคนนี้ลงไปเล่นแทนสตีเวนเจอราร์ดในช่วง 20 นาทีสุดท้าย มันเกิดขึ้นหลังมหากาพย์อันยาวนานที่มิดเดิลสโบรกล่าวหาว่าหงส์แดงใช้วิธีการผิดกฎหมายกับผู้เล่นก่อนจะจ่ายค่าสัญญาอยู่ที่ 5.5 ล้านปอนด์ของเขา ซึ่งทางชิเก้นี้ก็รู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับวิธีการย้ายทีม และเขาก็ยังมีเรื่องคาใจจากจุดเริ่มต้นที่ขัดแย้งเช่นนี้ด้วยประสบการณ์มากมายกับการใช้เวลา 7 ปีที่บาเยิร์นมิวนิกและเจ้าตัวก็ยอมรับเองว่าไม่ได้มีความสุขกับช่วงเวลา 2 ปีกับทางเอซีมิลาน นักเตะทีมชาติเยอรมันรายนี้น่าจะเป็นคำตอบสำหรับทางตำแหน่งแบ็กซ้ายที่มีปัญหาของทาง Liverpool แต่กลายเป็นว่าเจ้าตัวกลับมีฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ เวลาเล่นกับทางทีม ที่สุดแล้วเจ้าตัวนั้นก็โดนเจมี่คาร์เกอร์ฟูลแบ็กชั่วคราว เข้ามาแย่งตำแหน่งของเขาจนได้ ซึ่งเหตุการณ์เริ่มดีขึ้นเมื่อทางชิเก้นั้นได้ลงสนามในอีก 13 แมตช์กัดไป ก่อนจะได้รับอาการบาดเจ็บ หลังจากนั้นเขาคนนี้ก็พยายามดิ้นรนเพื่อจะได้ลงเล่น เขาลุกจากม้านั่งสำรองมาทำประตูในลีกคัพรอบชิงชนะเลิศที่ดวลจุดโทษเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้และก็ได้ออกสตาร์ทในเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศที่เอาชนะวีคอมวันเดอร์อย่างไรก็ตามชีเก้คนนี้ลงเล่นเพียงแค่ 16 นาทีจากการเป็นตัวสำรอง 11 เกมสุดท้ายของฤดูกาลและก็ไม่มีชื่อในทีมใน 4 เกมสุดท้าย ซึ่งก็รวมถึงชัยชนะในศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศเหนืออาร์เซนอลและก็ชัยชนะในเกมยูฟ่าคัพต่อทีมอาราเบสด้วยสไตล์หนุ่มผมบลอนด์และง่ายๆของเขาทำให้ชิเก้คนนี้ดูแตกต่างจากเพื่อนร่วมทีมหลายคน และความสัมพันธ์ของเขากับทางเชอราร์ด อูริเย่เจ้านายใหญ่ของทาง Liverpool ในตอนนั้นไม่ได้ดีที่สุดอย่างแน่นอน Liverpool คือสโมสรขนาดใหญ่ที่มีสนามกีฬาขนาดใหญ่ และก็ประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ ชีเก้ได้กล่าว แต่น่าเสียดายที่ผมนั้นมีปัญหาที่นั่น มีปัญหากับทางผู้จัดการทีม เขาไม่เคยคุยกับผมเลย ไม่มีความสัมพันธ์ ผมฝึกซ้อมอย่างหนัก และถามผู้ช่วยโค้ชทั้งหมดเลยนะ และเพื่อนร่วมทีมมาว่าผมทำอะไรผิด ผมจะทำยังไงต่อไปเพื่อให้มันดีขึ้น ผมต้องฝึกหนักอีกไหม ทุกคนบอกว่าไม่ นายทำทุกอย่างที่ควรทำ และคุณฝึกซ้อมอย่างดี เขาไม่เคยบอกผม ทำไมผมจึงไม่ได้เล่น ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเขาในฐานะผู้จัดการทีมกับฐานะผู้เล่นในครั้งนั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ